แนวข้อสอบพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ในชุดที่หนึ่งนะครับ ข้อห้า สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีมีอำนาจหน้าที่ตามข้อใด กไก่ อำนาจหน้าที่เกี่ยวกับราชการประจำทั่วไป ขอไข่ อำนาจหน้าที่เกี่ยวกับราชการของคณะรัฐมนตรี รัฐสภา คอควาย อำนาจหน้าที่เกี่ยวกับนโยบาย แนวทาง และแผนการปฏิบัติราชการ งองู อำนาจหน้าที่เกี่ยวกับข้าราชการการเมือง เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบขอไข่นะครับ อำนาจหน้าที่เกี่ยวกับราชการของคณะรัฐมนตรี รัฐสภา ในมาตรา สิบสี่ สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี มีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับราชการของคณะรัฐมนตรี รัฐสภา และราชการในพระองค์ มีเลขาธิการคณะรัฐมนตรี เป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการนะครับ